สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Story Channel เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วง4 ทุ่มของทุกๆคืน ทำให้เรื่องราวสยองขวัญนั้นเกิดขึ้น เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟัง ตายซ้ำๆ พร้อมกันนะครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องของคุณเด คุณเดนั้นนับถือศาสนาคริสต์ ไม่ได้มีความเชื่อในแบบศาสนาพุทธอยู่แล้ว และคุณเดก็มีอาชีพเป็นนายแบบ ก็จะแบบไปกลับเป็นประจำด้วยอาชีพ บ้านที่คุณเดอาศัยอยู่นั้นเป็นบ้านหลังเดียว อาศัยอยู่คนเดียว เพราะว่าครอบครัวของเขานั้นอยู่ต่างประเทศกันหมด คุณเดเองก็สนิทกับน้องข้างบ้านที่มีชื่อว่าน้อยและนิด จนนับถือกันเป็นพี่น้อง โดยที่ห้องของน้อยนั้นจะอยู่ชั้นบนตรงกับห้องของคุณเดพอดี คือถ้าหากว่าเปิดหน้าต่างห้องมา ก็จะชนกันพอดี คุณเดและคุณน้อยนั้น มักจะชอบพูดคุยกันผ่านหน้าต่างเป็นประจำ และในวันนั้น คุณเดก็จะต้องเดินทางไปถ่ายแบบที่ต่างประเทศ เมื่อขึ้นเครื่องไป คุณเดก็รู้สึกใจคอไม่ดียังไงไม่รู้ รู้สึกแค่ว่ามันไม่ดีมากๆ บ้านของคุณเดนั้นก็จะไม่มีคนอยู่ แต่ก็จะจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดทุกวัน คือเข้างาน8 โมงเช้า เลิก5 โมงเย็น แม่บ้านก็จะกลับบ้าน พอกลับมาจากต่างประเทศมาถึงเมืองไทย ก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ พอกลับมาถึงบ้าน ก็มีข้อความส่งมาจากน้อย ส่งมาว่า กว่าจะกลับมาถึงได้นะ นานเกิน รอตั้งนานแล้วเนี่ย คุณเดทำอะไรเสร็จ ก็ขึ้นไปบนห้อง เพื่อที่จะคุยกับคุณน้อย ก็เห็นห้องของคุณน้อย เปิดไฟอยู่ เป็นไฟจากพัดลมเพดานที่มีแสงเหลืองๆส้มๆ ก็เห็นคุณน้อยนั้นเดินออกมา ก็ทักทายกันตามปกติ ถามเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบกันแบบเดิม พอคุณเดนั้นมองไปทางโรงรถที่บ้านของคุณน้อย ก็ไม่เห็นรถของพ่อแม่คุณน้อยอยู่ คุณเดก็เลยถามว่า พ่อแม่ไม่อยู่เหรอ คุณน้อยก็บอกว่า พ่อแม่ไปงานศพ แล้วคุณน้อยก็ถามคุณเดว่า พี่เด ถ้าหนูทำอะไรไม่ดี พี่จะโกรธไหม ด้วยความที่เป็นห่วงของคุณเด คุณเดก็บอกว่า ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากก็โกรธแหละ แต่ว่าไม่มากหรอก แต่ว่ามีอะไรก็ต้องบอกพี่นะ ก้อยก็ตอบว่า หนูก็อยากบอกนะ แต่ว่าพี่ไม่อยู่ คุณเดย์ก็เลยบอกว่านี่ไงพี่กลับมาแล้ว มีอะไรก็บอกสิ คุณก้อยก็ตอบว่ายังอะ ไม่บอกหรอก ไว้ค่อยบอกทีหลังแล้วกัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คุยกันแบบปกติ พอประมาณ4 ทุ่ม แฟนของคุณเดนั้นก็โทรเข้ามา พอคุณเดหันกลับไปมองที่หน้าต่างของคุณน้อย ก็เห็นคุณน้อยนั้นปิดม่านเอาไว้แล้ว แต่ก็ยังเปิดไฟอยู่ ภาพที่เห็น ก็จะเป็นเงาของคุณน้อยนั้นเดินอยู่ในห้อง คุณเดก็คุยกับแฟน แต่ว่าสายตาของคุณเดนั้น มองไปที่ห้องของคุณน้อย ก็เห็นคุณน้อยเดินขึ้นไปบนเตียง แล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน คุณเดก็ว่าทำไมคุณน้อยยืนอยู่บนเตียง ไม่ยอมไปนอน ก็เลยส่งข้อความไปหา แกล้งแซวเล่นว่า ยืนทำไร ไม่นอนอ่ะ ยืนไปก็ไม่สวยหรอก แต่ก็ไม่มีข้อความตอบกลับ สักพัก ไฟก็ดับไป แต่คุณเดก็ไม่เห็น ว่าคุณน้อยนั้น เดินมาปิดไฟ แฟนของคุณเด ก็ได้ถามขึ้นมาว่า เอาผ้าพันคอให้น้อยไปหรือยัง น้อยนั้นเป็นคนชอบผ้าพันคอมาก เวลาที่คุณเดนั้นไปเที่ยว หรือว่าไปถ่ายงาน ก็มักจะซื้อผ้าพันคอมาฝากบ่อยๆพอตอนตี 5คุณเดก็ได้ยินเสียงของคุณน้อย ตะโกนเรียก พี่ พี่เด คุณเดได้ยินเสียงของคุณน้อย ก็เลยตื่นขึ้นมา แล้วเดินไปเปิดหน้าต่าง ถามว่ามีอะไร น้อยก็บอกว่า ไม่มีอะไรแค่มาปลุก คุณเดเลยขอตัวไปอาบน้ำ เพราะว่ามีนัดกินข้าวเช้ากับแฟน พอลงมาก็ยังไม่เจอแม่บ้าน เพราะว่าแม่บ้านนั้นจะเข้ามาช่วงประมาณ8 โมงเช้า พอกลับมาถึงบ้าน ก็ดึกอีก พอขึ้นมาข้างบน ก็เห็นคุณน้อยนั้น นั่งอยู่ คุณเดก็เลยถามกับคุณน้อยว่าอ้าวน้อย พ่อกับแม่ไปงานศพอีกแล้วเหรอ น้อยก็ตอบว่า ใช่ค่ะ แล้วนิดล่ะ น้อยก็ตอบว่า ไปกันหมดเลย คุณเดก็แปลกใจ ทำไมน้อยถึงต้องอยู่บ้านคนเดียว ไม่ไปงานศพกับครอบครัว แต่ด้วยความไม่สนใจอะไรมาก คุณเด ก็เลยบอกกับน้อยว่า เนี่ย พี่ซื้อผ้าพันคอมาให้ เดี๋ยวเอาลงไปให้นะ น้อยก็ตอบว่า ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้ก็ได้ค่ะ ก็คุยกันไปได้สักพัก น้อยก็เดินหายเข้าไปในห้อง แล้วก็หยิบผ้าพันคอมา2 ผืน แล้วถามกับคุณเดว่า พี่จำผ้าพันคอผืนนี้ได้ไหม คุณเดก็บอกว่าจำได้ น้อยก็บอกว่ามันเป็นผืนแรก ที่พี่เอาให้น้อย ส่วนอีกผืนเป็นผืนที่น้อยชอบมากที่สุด คุณเดก็เลยแซวว่า พี่ซื้อให้น้อย น้อยก็บอกว่าชอบหมดแหละ ก็คุยกันได้สักพัก คุณเดก็เลยขอตัวลงไปข้างล่าง พอขึ้นมาข้างบน ก็เป็นช่วงเวลา4 ทุ่ม ก็เห็นว่าคุณน้อยนั้น ปิดผ้าม่าน ปิดหน้าต่าง แล้วก็เปิดแต่ไฟที่ติดอยู่กับพัดลมไว้ ก็เห็นว่าเป็นเงาของคุณน้อยนั้น อยู่ในห้อง ภาพที่เห็น ก็ยังคงเป็นแบบเมื่อคืน ก็คือ คุณน้อย ขึ้นไปยืนอยู่บนเตียง ยืนสักพัก ไฟก็ดับไป คุณเดเห็นแบบนั้น ก็ไม่อยากกวน เลยโทรศัพท์ไปคุยกับแฟน ก็เลยคุยเรื่องเมื่อเช้า ที่บ่นกับแฟนว่า รู้สึกใจคอไม่ดี นอนก็ไม่ค่อยหลับ พอตื่นเช้ามาประมาณ7 โมงกว่าๆอาบน้ำลงมาข้างล่าง ก็เห็นแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ คุณเดเองก็คุยกับแม่บ้านว่า เนี่ย ข้างบ้านเขาไปงานศพ2 วันติดเลย แม่บ้านก็บอกว่า คุณเดไม่รู้เหรอ ว่าลูกสาวบ้านนั้น เขาเสียน่ะ คุณเดตกใจ ก็คิดว่า น่าจะเป็นนิดน้องของน้อย แต่ว่าเรื่องนั้นกลับไม่ใช่ กลายเป็นว่า น้อยเองที่เสียชีวิต คุณเดไม่เชื่อ ก็แย้งว่าจะเป็นไปได้ยังไง เพิ่งคุยกันเมื่อคืนเอง คุณเดรีบวิ่งไปข้างบนห้อง แล้วตะโกนเรียกน้อย แต่ว่าไม่มีใครตอบกลับ คุณเดรีบวิ่งไปที่บ้านของน้อย ตะโกนเรียกพ่อแม่ของน้อย ก็ได้ความว่า น้อยนั้น ผูกคอในห้องนอนของตัวเอง คุณเดแทบไม่อยากเชื่อ เลยวิ่งขึ้นไปที่ห้องนอนของคุณน้อย ก็เห็นว่า ผ้าพันคอที่คุณเดซื้อให้เป็นผืนแรก กับผ้าพันคอที่น้อยนั้นชอบที่สุด คล้องเป็นห่วงอยู่ติดกับพัดลมเพดาน พัดลมเพดานนี้ น้อยก็ติดตั้ง ตามที่คุณเดแนะนำ ที่ตัวพัดลม จะมีไฟอยู่ด้วย พอเปิด ก็จะเป็นสีส้มๆนวลๆ สรุปได้ว่า น้อยใช้ผ้าพันคอผืนนั้น ผูกคอกับพัดลม ในวันที่คุณเดกลับมาถึงเป็นวันแรก ที่คุณน้อยนั้น ส่งข้อความมาหา น้อย เสียไปแล้วถึง5 วัน หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา คุณเด ก็ไปที่วันเผาคุณน้อย ก่อนที่จะเผา ก็เลยเปิดโลงศพ ดูเป็นครั้งสุดท้าย คุณเดก็ได้ใส่ผ้าพันคอลงในโลงศพของคุณน้อย แล้วพูดว่า มันเป็นผืนสุดท้าย ที่พี่จะให้แล้วนะ แล้วพี่ ก็ไม่ได้โกรธด้วย แต่ทำไมถึงไม่รอพี่ คุณเดก็เอาผ้าพันคอใส่ลงไปในโลงของคุณน้อย แล้วก็ยกโลงเข้าเตาเผาไป ในทุกๆวัน เวลา4 ทุ่ม คุณเด ก็จะเห็นห้องของคุณน้อย เปิดไฟอยู่ และเงาของคุณน้อย ยืนอยู่บนเตียงอย่างนั้น แล้วไฟก็ดับไป คุณเดก็ไม่ได้กลัวสิ่งที่เห็น แต่เป็นความสงสารคุณน้อยมากกว่า ที่ต้องมาเป็นอะไรแบบนี้ทุกวัน เป็นซ้ำๆเดิมๆ จนครบ100 วัน ตามความเชื่อว่า วิญญาณ จะอยู่ในโลก100 วัน ก่อนที่จะเดินทางไปปรโลก หรือว่าแย่กว่านั้น จนกว่าจะหมดอายุขัยของตัวเองจริงๆ การที่ต้องมาตายซ้ำๆแบบนี้ คุณเดก็รู้เรื่องจากเพื่อนชาวพุทธ ที่เขาบอกว่า จะต้องทำซ้ำๆแบบนี้ และจะไม่มีทางแก้ไขได้ เพราะว่าเป็นกรรมหนักมาก จนคุณเด ทนดูภาพทุกๆวันไม่ไหว บวกกับยังทำใจไม่ได้ ก็เลยลองไปอยู่ที่คอนโด แล้วก็ไม่กลับบ้านหลังนี้อีกเลย ถ้าไม่จำเป็น คุณเด เล่าเรื่องราวด้วยเสียงสั่นๆ เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ เรื่องนี้นั้น จริงหรือไม่ การที่เราฆ่าตัวตาย หรือว่าเกิดอุบัติเหตุจนตาย แล้วต้องมาตายซ้ำๆจริงหรือเปล่า ผม ก็ไม่อาจทราบได้ เพราะผมเอง หรือคุณเอง ก็ยังไม่เคยตาย ถ้าทุกท่านอยากรู้นั้น ก็ต้อง ลองตายด้วยตัวเองดูนะครับ <laughs> เอาล่ะครับก็จบไปแล้วสำหรับ ตายซ้ำๆ เรื่องต่อไป จะเป็นเรื่องอะไร จะน่ากลัวและน่าสนใจมากแค่ไหน ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่าน โชคดี สวัส ดีครับ <laughs>